ค่ะนี่โอ้โห อันนี้ของคุณตาค่ะ ของใครบ้างเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ ปิ้งกะ อันนี้ฝีมือลูกชายทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ส่วนนี้เป็นปลาแซลมอนลมควันนะคะ ไข่ค่ะ เอกอีเอก yummy yummy Merry Christmas จ้า สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร่วมฉลองคริสต์มาส กับญาติญาติรวมตัวกันที่บ้านน้องออรอนจ้า จ้า เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศลัดเลาะหลายทางมาฝากพี่น้องนะคะ เดินทางไปพร้อมๆกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้อากาศณเวลานี้ก็คือ อากาศติด-2นะคะ ในขณะที่ขับรถอยู่นี่ก็ประมาณบ่าย 1 โมง บ่ายโมงค่ะ แต่มีแสงแดดนะคะ
Bänken.
อู้ ค่ะ สวยงามมาก หิมะปกคลุมรถ ยังไม่ละลายเลยค่ะ บนหลังคารถ บนกระจกหน้ารถนะคะ ค่ะ แถวๆนี้ที่มี ใบไม้สวยๆในช่วงฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่กิ่งก้านแบบนี้แหละจ้า จ้า ตอนนี้กำลังลัดเลาะไหล่เขาอยู่นะจ้า นี่ค่ะป่าเห็ดของเราวันนี้ มอส ขาว <laughs> ถูกปกคลุมด้วยหิมะ คุณแลมโบ้ลงไปดู อะไรนิดหน่อย <laughs> เอากระติกพวกอาหาร แล้วก็พวกสตรอเบอรี่ไว้หลังรถจ้ะ ไปเดินทางต่อพ่อ ฟินมากเลยบรรยากาศเนี่ยถนนสีขาวจ้ะ
We should buy some.
จ้า ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านน้องออร่อนแล้วนะคะพระอาทิตย์ดวงโตมากแกพี่น้องจ๋า ถนนก็ ขับยากนะคะ ค่อยๆขับไปค่ะ เป็นทะเลหิมะอยู่เลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาจ้ะ น้ำแข็งที่เกาะอยู่ กระจกรถก็ยังละลายไม่หมดนะคะ เราขับรถสู้กับพระอาทิตย์นะคะ <laughs> เฮ้ย
Oj, oj, oj.
ไอหิมะมันปลิว
Vad var det nu?
เป็นร่องเข้ามาตามถนนจ้ะ อู้ ว้าวว้าว ทะเลหิมะ ทะเลหิมะ ซ้ายขวา ด้านข้างไกลๆนู้นจะมีกังหันนะคะ ถึงบ้านน้องออร่อนแล้วค่ะพระอาทิตย์สวยมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่บ้านน้องออร่อนก็เปลี่ยนไปนะคะเขามีลุงมีรั้วขึ้นมาจ้ะ โอ้โหพระอาทิตย์สวยจริงๆ คุณแรมโบ้แบกของขวัญไปให้หลานแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ หรือว่า God Jul ในภาษาสวีดิชนะคะ ตอนนี้ผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้มา รวมกับญาติๆมาฉลองคริสต์มาสกันที่นี่นะคะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะค่ะ <laughs> น้องออร่อนมาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ลูกสาวอนุญาตให้เก็บภาพได้เลยนะคะ นี่นะคะเรามาดูของขวัญแล้วก็ฉลากที่ เขานำมากองไว้นะคะ นี่โอ้โห อันนี้ของคุณตาค่ะ อันนี้เป็นของลูกชายค่ะ ของใครบ้างเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ ตอนนี้น้องออร่อนกำลัง อยู่กับคุณย่าจ้า คุณย่าของน้องออร่อนนะคะ
Ja, det är bra. Eller lite täcka.
โอ้ยดูสิน้องออร่อนดูการ์ตูนโอ้ย แม่น้องออร่อนสวยมากวันนี้ เห็นไหมไปบ้านเราเราก็เสิร์ฟมาบ้านเขาเขาก็เสิร์ฟเรา จ้ะ อันนี้เป็น gröt นะคะ
Var din glögg färdig?
จ้าตอนนี้บุกครัวแล้วค่ะมาดูส่วนที่เป็นเนื้อนะคะควิงกะ อันนี้ฝีมือลูกชายทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ส่วนนี้เป็นปลาแซลมอนลมควันนะคะอันนี้แม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่ <laughs> แม่ของลูกชายลูกสาวค่ะ นี่ไข่ค่ะเอกอีเอก <laughs> แม่ใหญ่กำลังคว่ำ <laughs> ฝีมือไหมคุณปู่ Vad duktig du är farfar. <laughs> Jättefin. ว้าว Mums yummy yummy นี่ก็คือโคลนะคะ
Titta i ögat sitter han där. Tappa någonting. Tappa någonting.
อันนี้ köttbullar กะหล่ำ เขาทำอ่ะคุณแรมโบ้ทำมาค่ะ อันนี้เป็น grönkål หรือคะน้าใบหยิกของเรานะคะ ในสวนค่ะไอหิมะมันลงหนักก็เลยเก็บมาแล้ว นี่มันเป็นอาหารคริสต์มาสเขาเรียกว่า julmat จ้ะ ขนมปังหรือ macka นะคะ อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนจ้ะจ้ะเรามาดูพวกปลาต่างๆนะคะ เขาเรียกว่า sill ค่ะ ลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกับ ปลาร้าบ้านเรานะ แต่กลิ่นเขาจะออกเป็นของหวาน เป็นแนวหวานๆค่ะ นึกถึงปลาส้มบ้านเราเลยค่ะ นี่
Ska jag köra en skål åt gången i mikron nu så
เนี่ยเขาจะดองหมักมาเป็นหัวหอมเป็นอะไรผักกาดหอมก็ไม่รู้ ความส่วนผสมของเขาละค่ะนี่เห็นไหมมีหอมแดงด้วยค่ะ นี่มาเป็นถังเป็นปี๊บเลย มาเป็นกระปุกใหญ่เลยค่ะผักกาดหอมตัดต่อคลิปอยู่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ คุณแรมโบ้กับลูกสาวบอกมาเก็บคลิปสิ ลูกชายกำลังหั่น หมูอยู่ มาดูค่ะของขวัญของ ฝากต่างๆนะคะ ของใครเป็นของใครบ้างก็ยังไม่รู้นะคะ น่าจะสนุกแน่ค่ะคืนนี้ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกใน การใช้ชีวิตอยู่ประเทศสวีเดน10 กว่าปีนะคะ ที่เห็น ครอบครัวนี่แหละ ที่เขาจัดคริสต์มาสแบบว่าใหญ่นะ เพราะว่าผักกาดหอม เคยอยู่ที่เดิมไม่ได้จัดแบบนี้จ้ะเนี่ยบนโต๊ะค่ะ นู้นนะมีลูกสาวมีคุณปู่ คุณแม่ของลูกนะคะ อดีต ภรรยาของคุณแลมโบ้ค่ะ ใส่แว่นนั้นกับลูกเขยยืนอยู่ลูกชายนะคะ ตามด้วยลูกสาว นี่นี่เจ้านี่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  มาแหงนดูอยู่ โอ้โหสี่คนเต็มครัวเลยค่ะ นี่คุณปู่ประเดิมแล้วค่ะ โอ้ย เห็นไหม เขาก็จะทานคู่กันแบบนี้จ้ะอาหารคริสต์มาส köttbullar ก็เหมือนลูกชิ้นนะคะ บอกทำไมมันเยอะแยะแบบนี้
Aron är gladast. Nej, men när jag är på väg jag ska hämta nu.
Det är ju massa folk för.
Vadå? Ja, men då är jag har suttit i soffan.
พ่อกับลูก อันนั้นคุณลุงน้องออรอนนะคะ
Nu går det kan vara över.
Varsågod morsan เบอร์ยาดัน เชิญจ้าแม่ย่าเชิญจ้า อันนี้เป็นซี่โครงอบนะคะ ลมควันหรืออบเนี่ย ลูกชายทำลูกชายเขามีเครื่องอบใหญ่ๆจ้ะ
Kränger som Sören. Sitter på och tittar sen.
ลุงน้องออรอนเล่นกล้อง เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ เจอกันสองสามครั้ง <laughs> เอลักอะไรได้นะลัก
Lax, ja.
อ๋อปลาแซลมอนค่ะ
Ja.
เดินครอบครัวใหญ่ไหม ครอบครัวคุณเลมโบ้ใหญ่มาก มีลูกเขยลูกสาวนะคะ คุณเลมโบ้ และก็แม่ของลูก ลูกชายคุณย่าค่ะ ย่า
Allting är lite igång. Jag vet
มุซัน
Ja, brunkål och allt det ska vi inte stänga plattorna för stort.
Sill.
Men ni har nog ändå. Jag tycker jag var flitig.
Här är brieost i alla fall.
Ja, då har det väl varit. Det har ju varit jobbat idag också. Och igår.
Jag kan inte göra.
อ๋อดูคุณเลมโบ้ค่ะ นี่
Ska man klippa?
Jag bara en sån till för jag går nog inte
สีฟินอุสน่าทานมากเลยค่ะพ่อ Mums yummy yummy จ้ะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่เอามาจากบ้านเรานะคะ เอามาวันนี้4ถุงค่ะ เรื่องของ
Vi är hungriga här längst bak i ledet.
พ่อ แม่ลูกเขาคุยกัน เราเป็นคนพิเศษค่ะ ไม่ใช่ส่วนเกินนะคะ <laughs> คนพิเศษ ไปดูน้องออรอนนี่ดูออรอนนี่ อร่อยไหมลูก Gott อร่อยไหม Good good กุจูน Merry Christmas
Hon har en där.
ของลูกชายล้นจานเลย นี่ของคุณเลมโบ้นะคะ ออรอนเนชนิด
Kändis, ja. Thailand.
ออรอนคือดารา
Överfallen där
พ่อเขาบอกลูกเขยว่าได้เงินจาก YouTube ไม่น้อยเลยนะเดือนนี้ <laughs> ค่ะแล้วเดี๋ยวจะเฉลยวันหลังนะคะ เลยบอกว่าน้องออรอนคือดารา
Man fyller vad man kan och sen kommer det en runda till.
ของพ่อน้องออรอนค่ะ
Man vet inte vad som försvinner.
นี่คุณแม่น้องออรอนนะจ๊ะ จ้าพี่น้องจ๋าจานนี้ของตากล้องเองนะคะ ดูค่ะยังไม่ครบเลยนะคะล้นจานค่ะ ทุกคนพูนจานหมดเลย <laughs> ของหอมก็จะได้มาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของเราทำมาเองค่ะ
Ja.
Nej, det där reser så plockar vi den igen.
Ja.
Ja, kolla du. Ser du någon? Är det någon?
Han ska lära sig. Kolla här han var
Eller hej hej.
Kolla, någonบอกดูสิ
ถ่ายคลิปไปด้วย
Detta är skit.
อ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆอร่อยจริงๆ
Skål och god jul!
God jul! God jul, skål!
Aron är inte ens med.
Så är det.
อาหารเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง น้ำใบหยิกของเรามา
Vi kollade på trean innan idag. Vi tog aldrig fram rödkålen, men jag tror att vi klarar oss ändå.
Det är en sak som jag tänkte på. Om ni nu skulle ha julklappslek idag. Skulle ni det?
Ja, men han gillar ris. Har du ris? Nu har jag ätit lite pepparkakor.
เอาข้าวเหนียวมาทานกับน้ำพริกหนุ่มในรถลูกเขาบอกอยากได้
Men han gillar ju ris så man kan alltid.
ข้าวเหนียวขึ้นโต๊ะคริสต์มาส
Jag älskar blixten.
<laughs>
Jag inte du orkar med dem då?
Ja, jag var
Mer.
Jag fick nya när jag mätt nu kan man hämta mer nu.
เมีย ฮะ เอาอีก พี่น้อง
Ja.
Kolla, nu rycker det ju. Nu är det gott. Jag rycker.
ผักกาดหอมไม่ได้เอามาตั้งโต๊ะนะ
Bra.
คะ
Jag tar en annan tallrik och så lägger vi bara lite ris.
โอ้ น้องอรอนจะทานข้าวเหนียว
Vad är med oss då?
Ris.
เมียเขาบอกเอาอีก
Jag gillar ris.
Det är bra för magen också.
Ris och oliver, det är vad jag gillar.
Ris.
คลิปบีริ ส
Jag älskar oliver.
ข้าวเหนียว
Jag får dem alltid italienare så tidigare ris.
Mer ris, det kommer.
ดู
Sa han det? Ja.
เมีย รีด
Tyckte du det var gott?
จะเอาข้าวอีก
Mm, vad gott.
หลานอยากเอาข้าวเหนียวอีก
Det är bra för magen också. Jag
Det är lätt att
Kan du inte äta köttbullar? Det är ju lätt tugga på eller det tycker han inte om.
Så jag vet inte hur det är med alla kryddor nu och så,
jag mer dricka nu så.
Mm.
men han har ätit prinskorv har han ju ätit, så det gör ett försök.
โอ้ย
Smyger ner en prinskorv också.
Mm.
Jag är rädd för gäst.
Skit då.
Aron?
Ja.
ดูพี่น้องจ๋า ยาย
Han har till och med fått sitta framför tvn och äta sin mat.
สุดภูมิใจเลยจ้ะ น้องออร่อนทานข้าวเหนียวกับ
Ja, men sen skapar man ju lite dåliga vanor kanske.
ควิงกะ อยู่หน้า ทีวี
Ska vi sitta här?
โอ้ยดูดูดู
Med tallriken? Komma.
ดูค่ะ ดู นี่มีโต๊ะส่วนตัวกำลังดูการ์ตูนอยู่ทีวีจ้ะพี่น้อง มีความภูมิใจ
Va?
เลี้ยงง่ายค่ะ พี่โต๊ะก็ทานไปค่ะ ด้านในนู่นต่ออีกจาน มาเพิ่มค่ะพี่น้อง ดู เอ้ย อร่อยเหรอลูก ทานข้าวเหนียวกับควิงจ้ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเธอได้ลุง ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอ้ย ฮ่า
Ingen som kör bak, för jag ställde min bil bakom alla bilarna.
มุมอร่อยทุกอย่างเลย จานที่สองของผักกาดหอมจ้าพี่น้องดูนะคะ มีปลาด้วยค่ะ มีปลาแซลมอน มีปลาซิ้นนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนค่ะ พิงจ้ะ แล้วก็เนื้อลมควันจ้ะ ไงลูกหืม โอ้ย Vill du ha mer ris? ข้าวเหนียวหมด ข้าวเหนียวให้ลูกครั้งที่สาม
Kommer ge han?
ข้าวเหนียวให้ลูก
Sparat eller? Korvar och grejer.
Jag tog inte stopp. Vem var det som delade korvarna? Det var en odelade en del.
Vad var det för lax? Är det varmrökt lax också? Det som du ja, du hade
Va?
Ja, det är en båge ifrån Harasjö. En regnbåge ifrån Harasjö. Tunnrök.
Jättegott. อร่อยมากมาก อร่อยมาก
Ja, det är för mycket god mat, så är det. Så blir man bara så himla gott. Har jag sett det 100 gånger.
Ja.
Mm. Och ändå.
Men jag har inte lyckats se en enda hel film en gång ännu.
Jag har sett alla hela.
Ja.
Ja. Ja. Jag har bara sett dem från början till slut. Typ en, kanske två gånger.
Och det är
De är bra.
Men det jag har sett var väldigt bra.
Ja, de är bra. Jag tycker om
Mm.
Ja, ja. Ska in bajaren där. Tvättar de bajaren? Åh, vad ren och fin den blev.
อุกละฮะ
Bajaren.
อุกละ
Nej, bajaren. Sån som var där idag när vi kom. Ta och bogsera upp bilen för mig. Det är bajare.
อีแรง
Jag var en sån liten bajare.
Jag trodde jag skulle vinna en bil igår. Så besviken.
Då får du passa på nu till nyår för
Jag sa de kan skänka den till mig, sa jag.
Du får passa på nu till nyår. Det var 100 bilar.
100 bilar, Johnny.
Var det inte det de sa? Det var 100 bilar. Jag kollar ner det reprisen sen.
Ja, vi har spelat in det.
Ja, jag kollade på morgonen sen.
Tobbe, vilket jävla paket du har köpt.
Va? Ja, nej, det är sån.
Det är därför jag inte fick få åka med dig.
Ja.
คอสมาหาน้องออร่อนแล้ว อุ้ย
Åh! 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 Titta!
ฝรั่งเขาก็เล่นกันแบบนี้เหมือนกัน
Tomten får man gå på gymmet.
Hallå!
God jul!
Ja, färdig här.
Så snäll.
Men vad duktig!
Varsågod.
เฮ้ย
Jul!
Tack så mycket.
God jul, mamma. Titta, det är ett stort paket detta. Ska vi lägga det här?
Oj, så fint.
Bra.
Oj.
Så fin bil har du.